สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับ คลิปนี้อยู่กับการ review gundam marchosais High Grade 1:144 นะครับ เป็นกันดั้ม จากซีรีส์ Iron Blood Orphans ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่ง กันดั้มตัวนี้นะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวันเสาร์ ที่แล้วนะครับ ประมาณวันที่ 7 มีนาคมครับ แต่ว่าผมเพิ่งได้ของมาเมื่อ ไม่กี่วันก่อนครับ ก็เลยอาจจะรีวิวช้านิดนึงนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นการรีวิวกันดั้มของผมครั้งแรกนะครับ ถ้า ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ สำหรับเจ้าตัว Marchosias ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมทำสีเสร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ คือสติกเกอร์ที่เขาให้มาเนี่ย มันไม่ค่อยถูกใจผมสักเท่าไหร่นะครับ ผมก็เลย ทำสีเองน่าจะดีกว่านะครับ ซึ่ง สีเนี่ยก็อาจจะเพี้ยนๆนิดนึงครับ ตรงส่วนของหัวนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดู ตรงหัวนะครับ สีมันเพี้ยนไปนิดนึงครับ เพราะว่า สีที่ผมซื้อมาเนี่ยมันไม่ใช่สีของตัวกันดั้มมันอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอาจจะ เพี้ยนๆนิดนึงนะครับ ต่อมาเรามาพูดถึงจุดหลวมของเจ้าตัว Marchosias กันบ้างนะครับ จุดหลวมอันดับแรกเลยนะครับก็คือ ช่วงข้อต่อของตัวแล้วก็เอวนะครับ ซึ่งมันจะ หลวมทุกตัวเลยที่เป็นกันดั้มของภาค Iron Blood Orphans นะครับที่เป็น High Grade นะครับ จะหลวมทุกตัวเลย แบบว่าขยับนิดเดียวก็จะหลุดแล้วอ่ะเนี่ย อ่อนแอนมากเลยอ่ะ มันหลวมมากครับ แล้วบวกด้วยเจ้าตัว backpack ข้างหลังเนี่ยมันหนักนะครับ มันหนักมากทำให้ตัวเนี่ยมันพยายามแอนไป ข้างหลังตลอดเวลาครับ มันก็เลยเป็นข้อเสียของตัวนี้นะครับ จุดหลวมต่อมาครับก็คือ ส่วน แขนนะครับ แขนเนี่ยหลวมมาก ขยับนิดเดียวก็หลุดอ่ะ เนี่ยแป๊บเดียวหลุดเลยนะครับ แขนนะครับยกได้ประมาณนี้นะครับ มัน เนี่ยโล่ก็หลวมมากนะครับ แขนยกได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้กางได้นะครับ กางได้สุดประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ยกแขนได้ประมาณนี้นะครับ ส่วนแขนนะครับหมุนได้ นะครับ เยอะเลย360 องศานะครับ แต่ว่ามันจะ ติดเจ้าตัว backpack นะครับ ติดข้างหลัง แล้วก็หมุนแป๊บเดียวหลุดเลยนะครับ มันหลวมมากนะครับ แล้วก็ตัวโล่เมื่อกี้ที่บอกครับ โล่ก็คือหลุดง่ายมากครับ เพราะว่า รูที่มันให้เสียบเนี่ยกับ ไอขนาดความยาวเนี่ยมันนิดเดียวเองนะครับ นี่ครับรูเสียบกับเจ้าตัวความยาว มันนิดเดียวเองนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ สำหรับส่วนหัวนะครับหมุนได้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ซ้ายขวา มันจะติดไอ้ตรงปกคอตรงนี้นะครับ มันจะติดอยู่นะครับ ติดหมุนซ้ายขวานะครับ ขึ้นลงก็ได้ประมาณนี้นิดเดียวนะครับ สีนะครับทำเองหมดเลยตรงนี้นะครับ สีนี้ก็ทำเองนะครับ สีตรงนี้ก็ทำเองนะครับ ซึ่ง มันเพี้ยนนะครับ มันจะเพี้ยนนิดนึง แต่ก็ถ้าดูไกลๆก็จะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ถือว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับ เป็นสติกเกอร์สีเขียวแบบสองฝั่งนะครับสำหรับตรงหัวนะ สติกเกอร์สีเขียวสองฝั่งดวงตานะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้ นะครับ ซึ่งกล้องมันซูมไม่ได้นะครับ มันโฟกัสไม่ได้ นะครับ ผมติดสติกเกอร์แค่3โซนเนี้ยนะครับสำหรับตัวเจ้าตัว Marchosias นะครับ ต่อไปส่วนของ กระโปรงหน้านะครับ ส่วนของกระโปรงหน้าตรงนี้เป็นสติกเกอร์ครับ จริงๆแล้วแต่อันนี้ผมทำสีเองนะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับ ผมต้องทำสีเอง ตรงสีเหลืองนี่ก็ด้วยนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์ต้องทำสีเอง ซึ่งในกล่องก็ไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับ เดี๋ยวพวกสติกเกอร์เดี๋ยวให้ดูทีหลังนะครับ กระโปรงหน้านะครับ แล้วก็อันนี้กระโปรงด้านหลังนะครับ ก็ทำสีเองนะครับ ส่วนกระโปรงเนี่ยสติกเกอร์แทบไม่มีเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนของ knuckle นะครับ เจ้าตัวนี้ นี่นะครับ อันนี้ก็ต้องทำสีเองนะครับ มันไม่มีสติกเกอร์มาให้นะครับ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างแน่นนะครับ ค่อนข้างแน่นเลยแหละ ติดตึ๊บไม่หลุดเลยนะครับ ต่อไปนะครับ ส่วนของขานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอดกระโปรงข้างก่อนนะครับ ส่วนของขา ครับ จะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับมันปิดไม่สนิทนะครับ มันจะเป็นเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่ามันปิดไม่สนิทนะครับ ก็ข้างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นทำสีเองนะครับ สติกเกอร์ไม่ใช่เลยนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นสีมาอยู่แล้วครับ ไม่ต้องทำสี ไม่ใช่สติกเกอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงส่วนนี้นะครับ ขยับไม่ได้นะครับ ตรงเนี้ยขยับไม่ได้ติดแน่นเลยนะครับ ขางอได้นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หมุนได้ หมุนได้เยอะอยู่นะครับ แต่ว่า ไม่ค่อยอยากหมุนเท่าไหร่นะครับ กลัวว่ามันจะ ยืนแล้วมันจะเบี้ยวนะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับสำหรับขานะครับ ต่อไป เป็นตัวกระโปรงด้านข้างครับอันนี้ทำสีเองนะครับ2สีนี้ ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วมันมีสติกเกอร์มาให้นะครับแต่ว่า มันเป็นสติกเกอร์แผ่นใหญ่มากเลยอะซึ่งผมไม่ค่อยโอเคกับมันเท่าไหร่ก็เลยทำสีเองนี่แหละจุดนี้แหละที่ผมไม่โอเคก็เลยต้องทำสีเองนะครับ ตรงสีดำๆนี่ด้วยครับก็ทำสีเองเหมือนกันนะครับก็จะเห็นได้ว่าสีมันจะเลอะๆนิดนึงนะครับ กล้องไม่เห็นนะครับแต่ว่างานจริงๆ มันจะเลอะๆหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ตรงกระโปรงนะครับสามารถถอดออกได้นะครับมันจะเป็น เหมือนแขนกลนะครับประมาณนี้แยกออกมาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตรงกระโปรงนะครับด้านข้างเนี่ยตรงนี้ จะสามารถถอดได้นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าถอดทำไมเหมือนกัน นะครับแต่ในใบคู่มือเนี่ยมันบอกว่าถอดได้ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าถอดเพื่ออะไรนะครับ ถอดแล้วขยับอะไรสักอย่างเนี่ยเพื่อว่าให้มันโชว์ อะไรสักอย่างผมก็ไม่มั่นใจผมไม่เข้าใจเลยว่าตรงนี้มันทำมาเพื่ออะไรนะครับตรงนี้ แล้วก็ไอ้ตรงกระโปรงเนี่ยสามารถเก็บดาบเข้าไปข้างในได้นะครับดาบสั้นนะครับ ซึ่งดาบสั้นนี่ผมก็ทำเองทำสีเองเหมือนกันนะครับ นี่ครับเป็นของดาบสั้นครับซึ่งดาบสั้นจะมีทั้งหมด4ชิ้น นะครับ4ชิ้นอันนี้นะครับทำสีเองหมดเลยนะครับ ซึ่งดาบผมว่าค่อนข้างสวยนะครับอันนี้ดาบสั้นนะครับจะมี4ชิ้นนะครับ เวลาเก็บนะครับก็น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณนี้นะครับเก็บเข้าไป นี่นะครับแล้วก็พับเก็บปุ๊บ แต่ว่าพอเก็บดาบใส่เข้าไปแล้วด้วยแล้วนะครับมันจะปิดไม่สนิทนะครับตรงเนี้ยมันจะปิดไม่สนิทเลยอันนี้ก็เป็นข้อเสียของ Marchosias ตัวนี้นะครับ มันปิดไม่สนิทเลย ต่อไปนะครับ ส่วนของ backpack นะครับเดี๋ยวถอดให้ดูเลย ส่วนของ backpack นะครับก็ ค่อนข้างใหญ่และหนักนะครับเวลาใส่เข้าไปในตัวเนี่ยคือยืนตัวแอนเลยมันหนักมากครับ ตรงสีเหลืองทั้งหมดนี่นะครับทำสีเองหมดเลยนะครับแต่ว่าตรงนี้เป็นชิ้นส่วนมาอยู่แล้วนะครับไม่ได้ทำสีมาเองนะครับซึ่ง มันเป็นข้อจุดให้คิดว่าในเมื่อทางบันไดแยกสีส่วนนี้มาให้แล้วนะครับทำไมถึงไม่แยกสี ส่วนกระโปรงมาให้ด้วยนะครับกระโปรงอันเนี้ย ทำไมถึงไม่แยกสีมาให้ด้วยนะครับถ้าแยกสีมาเนี่ย จะโอเคมากเลยแต่ว่าเขาไม่แยกสีมาก็เลยรู้สึกว่าเสียดายนิดนึงนะครับ Backpack ครับ ใหญ่สวยอลังการนะครับ แล้วก็สามารถ กางแขนกลออกมาได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต้องถอดอันนี้ออกมานะครับ จึกนะครับ แล้วก็มาเสียบ กับเจ้าตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะถือดาบได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะถือดาบได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่านี่แหละที่กำลังจะบอกเลยก็คือมันจะ ค่อนข้างหลวมนะครับ ตรงแขนเนี่ย หลุดแหละ นะครับ ค่อนข้างหลวมไปแล้ว เนี่ยพอขยับไปขยับมามันก็จะหลุดนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ค่อนข้างหลวมเลย ต่อไปเป็นส่วนของอาวุธนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาบนะครับ ซึ่งดาบเนี่ย ก็ทำสีเองเช่นกันนะครับ ตรงสีส้มๆเนี่ยนะครับ แล้วก็สีเหลืองเนี่ยทำสีเองเหมือนกัน อันนี้ก็ทำสีเองนะครับ รู้สึกว่าจะลืมขัดนิดหน่อยตรงนี้ มันเลอะไปหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งดาบเนี่ยสวยมากนะครับ ผมชอบมาก สวยกว่าของเจ้าตัวบาบาทอสอีก นะครับ สวยมากเลย ผมชอบมากสำหรับดาบนะครับ โอเคมาก นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ถ้าที่ผมเข้าใจก็คือมันจะเป็นอารมณ์เหมือนเก็บฝักเก็บดาบนะครับ ลวดลายก็จะไม่มีอะไรมากครับ สีก็จะมีแค่นี้แหละ ถ้าตามต้นฉบับเลยนะครับ แล้วก็ เราสามารถเอาดาบนะครับ มา เก็บใส่ได้นะครับ มันก็จะเป็น เอาดาบคว่ำลงนะครับ แล้วก็ กดเข้าไป ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะไม่แน่นสักเท่าไหร่นะครับ หลุดแหละ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งพอเก็บดาบเข้าไปมันก็จะกลายเป็นกระบองนะครับ อย่างที่เห็นในหน้ากล่อง นะครับ มันจะ เป็นกระบองไว้ฟาดนะครับ ถอดมาก็จะเป็นดาบนะครับ ซึ่ง ไอ้เจ้าอันนี้นะครับ สามารถเก็บไว้ที่ตัวแบ็คแพ็คได้นะครับ ก็จะเป็น อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เก็บเข้าไป อย่างนี้นะครับ มันจะมี เบ้าให้เสียบอยู่นะครับ ถ้ากล้องโฟกัสได้นะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาตรงนี้เสียบนะครับ อันนี้พอเสียบแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแบ็คแพ็คแล้วก็ฝักเก็บดาบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของโล่นะครับ โล่มีนิดเดียวนะครับ ดีไซน์ไม่ได้อะไรมากนะครับ แต่ว่า ตรงสีส้มนี่นะครับ ที่จริงแล้วมันมีสติกเกอร์ให้ติดนะครับ อันนี้แต่อันนี้ทำสีเองนะครับ ซึ่งไอ้ตัวเสียบเนี่ยค่อนข้างตื้นอ่ะ มันเสียบได้แค่นิดเดียวเองอ่ะ มันเลยทำให้เวลาติดเข้าไปแล้วมันจะรู้สึกว่ามันจะ หลวมๆนิดนึงนะครับ พอติดเข้าไปแล้ว ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวโล่นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของสติกเกอร์ที่เขาให้มาครับ ซึ่งเยอะมากเลยอ่ะ มันเป็นสติกเกอร์แบบฟลอยด์นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิด เวลาติดเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะดูลอยๆ มันดูเหมือนไม่ใช่ ของเล่นพลาสติกอ่ะ ผมเลยไม่ค่อยอยากติดเท่าไหร่ครับ จะติดก็แค่ส่วนที่เป็นตาเนี่ยนะครับ ที่ผมเอาไปติดนะครับ นี่คือส่วนของสติกเกอร์นะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับใบต่อใบประกอบด้านหลังครับ ข้างหลังเนี่ย เขาจะมีบอกไว้ว่าสีเนี่ยสำหรับกันดั้มตัวเนี้ยนะครับสำหรับ marchosais เนี่ย ใช้สีอะไรบ้างนะครับ ก็ดูได้ตามนี้เลยนะครับ มันจะบอกว่าสีนี้ใช้สีอะไรผสมบ้างนะครับ มันจะบอกอยู่นะครับ ก็ สำหรับใครที่มีความสามารถด้านการผสมสีเนี่ย ก็ลองเอาไปใช้ดูได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูเลยนะครับ สำหรับสีที่ใช้นะครับ มันเป็นสีของ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าจะอ่านว่าวาลเจโลนะครับถ้า วาลเลโจนะครับ สีนี้สีเหลืองนะครับที่ผมซื้อมาใช้นะครับ ก็ เป็นเบอร์ 70.953 นะครับ ซึ่งก็จะ เป็นสีเหลืองพวกนี้แหละครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับสำหรับ สีอันนี้แล้วก็สีของเจ้าตัว original ของสีตัวมันเองอยู่แล้วนะครับ สีของเจ้า marchosais เนี่ย นะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะครับ สามารถซื้อมาทดแทนกันได้นะครับ เป็นFlood Yellow นะครับ 70.953 นะครับสำหรับสีเหลืองนะครับ ต่อไปก็คือ สีขาวนะครับ ที่เป็นส่วนหัวที่ผมทำไปนะครับ เดี๋ยวหยิบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนหัวนะครับสีนี้ จริงๆอ่ะมันจะขาวกว่านี้นะครับ เจ้าสี โคไวท์เนี่ย 70.919 นะครับ จริงๆแล้วมันขาวกว่านี้นะครับ ขาวแบบขาวจั๊วๆเลยอะแต่ว่าอันนี้ผมผสมสีเทาเข้าไปนิดนึงนะครับ ผสมสีเทาสีดำเข้าไปนิดนึงนะครับ มันก็จะเลยจะ ขุ่นๆนิดนึงนะครับ นี่ สีสูตรน้ำทาแบบทาเหมือนกันครับของวาเลโจนะครับ แล้วก็สีอันนี้นะครับสีส้ม มันเป็นส้มส้มเข้มๆออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะครับ เบอร์ 70.89829 นะครับ Amaranth Red นะครับ ของวาเลโจเหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันอยู่ นะครับที่ผมทำไปเนี่ย ตรงหัวไหล่ตรงนี้เหมือนกันนะครับตรงเขา ตรงนี้ด้วยนะครับทำเองเหมือนกัน สีก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันอยู่นะครับเดี๋ยวเทียบไปดูชัดๆแล้วกัน ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่ครับแต่ว่าอันนี้จะอ่อนกว่าเจ้าตัวนี้นิดนึงนะครับก็ถือว่า ใกล้เคียงอ่ะใกล้เคียงอยู่แหละสำหรับว่าถ้าเกิดสีที่มันตรงกับอันนี้จริงๆอ่ะ มันหมดก็สามารถซื้อเจ้าตัวนี้มาทาทดแทนกันได้นะครับ ซึ่งสีพวกนี้นะครับผมซื้อมาจากร้าน หยินหยางการ์ตูนนะครับเขาไม่จ่ายครับแต่ว่าผมโฆษณาให้แล้วกันนะครับเพราะว่าผมซื้อสีจากร้านเขามา หลายรอบอยู่เหมือนกันนะครับซื้อมาหลายสีแล้วแหละ ก็มันเป็นสีสูตรน้ำครับก็คือผสมน้ำนิดหน่อยแล้วครับแล้วก็ทา สักประมาณ 3-4 ครั้งครับมันถึงจะโอเคนะครับ ใช้ไม่ยากครับแต่ว่า มันจะความเรียบเนียนน่ะมันจะไม่เท่ากับการพ่น airbrush นะครับสำหรับสีสูตรทา นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่า action นะครับที่เราทำขึ้นมานะครับก็ ตอนทำท่า action เนี่ยจะทุลักทุเลมากครับเพราะว่า ดีไซน์ของ Marchosias นะครับมันจะ ติดๆขัดๆกันไปหมดเลยครับเวลาจะขยับอะไรอะไรอะไรนิดอะไรหน่อยมันก็จะหลุดส่วนนั้นหลุดส่วนนี้หลวมอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะหลุดไปเรื่อยๆครับ พอกางดีไซน์ออกมาเต็มๆแล้วก็ ถือว่าดีอะ action ได้เยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันจะ ติดๆขัดๆกันอยู่นิดนึงนะครับ ลองหมุนให้ดูนะครับ วันนี้นะครับสำหรับการ ทำ action นะครับที่มันจะสามารถพอทำได้นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Gundam Marchosias High Grade 1:144 นะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไลค์แชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ